สุดท้ายแล้ว อะไรคือสิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่จริง ๆ กันแน่ ชีวิตเรามีหลายเรื่องให้วิ่งไล่ โชค เงิน ความสำเร็จ ความรัก ความหวัง ความสำคัญ ความหมาย ความมั่นคง แต่มีคำถามหนึ่งที่คนส่วนใหญ่หนี ทั้งที่มันคือแกนกลางของทุกสิ่งทั้งหมด ฉันกำลังตามหาอะไร เพราะมันเติมฉันจริงๆ หรือฉันกำลังหนีอะไรบางอย่าง ประโยคนี้อาจดูเรียบ แต่ความลึกมันอยู่ในคำว่า หนี บางคนตามหาโชค เพราะไม่ยอมรับว่าตัวเองไม่เคยจัดการเรื่องเงินจริงจัง บางคนตามหาพิธี เพราะไม่ยอมรับว่าตัวเองไม่เคยตั้งเป้าชีวิตแบบชัดๆ บางคนตามหาปาฏิหาริย์เพราะไม่อยากเจอหน้าความจริงที่บอกว่า ฉันต้องเปลี่ยน คุณรู้ไหม มนุษย์เรามักตามหาอะไรบางอย่าง เพราะมันทำให้เรารู้สึกมีทางออก แม้ทางออกนั้นจะเป็นภาพลวงตาก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรลืมคือ ทางออกจริงๆ ไม่เคยอยู่ข้างนอก มันอยู่ตรงที่คุณยอมรับตัวเองได้มากพอ คุณไม่ต้องศรัทธาอะไรให้มาก ไม่ต้องตามหาใคร ไม่ต้องรอคำปลอบ ไม่ต้องหาปาฏิหาริย์ คุณแค่ต้องยอมรับตรงๆ ว่า ตอนนี้คุณอยู่ตรงไหน คุณทำอะไรผิดพลาด คุณกำลังหนีอะไร และคุณอยากให้ชีวิตเดินไปทางไหนกันแน่ เพราะทันทีที่คุณซื่อสัตย์กับตัวเอง ความงมงายมันหายไปเอง ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องปราบ ไม่ต้องบังคับ แสงสว่างมันไม่ได้มาจากพิธี มันมาจากความจริงที่คุณยอมมองตรงๆ แบบไม่หลบ ไม่หนี ไม่โทษใคร แล้วคำถามสุดท้าย คำถามที่ไม่มีใครตอบแทนคุณได้ คือ ถ้าฉันเลือกหนีวันนี้ ชีวิตฉันอยากจะเริ่มต้นตรงไหนกันแน่ คำตอบของคำถามนี้คือเข็มทิศของชีวิตคุณ และมันคือบทที่ไม่มีพิธีไหนให้ได้ นอกจากคุณเอง
ชาร์จใจ พักใจไว้ที่นี่ ชาร์จพลังให้ชีวิตเบิกบานอีกครั้ง